เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ มณฑลพิธี บริเวณด้านหน้าอุโบสถ วัดสายสุวพรรณ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จัดให้มีพิธีเททองหล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพรรณองค์ที่ 3 และพิธีตอกเสาไม้มงคล 999 ต้น เป็นฐานรากรองรับพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพรรณ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบสร้างอุโบสถวัดสายสุวพรรณค่ะ โดยมีนายสมคิด จันทามฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพจากประเทศไทยและเจ้าภาพเมียนมา ก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ในเวลา 17 นาฬิกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตาเป็นองค์ประธานในพิธีเททองหล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถ วัดสายสุวพรรณองค์ที่ 3 โดยพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง เป็นประธานดำเนินงาน ก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพรรณ
มีไหมท่านจะถ่ายทอดสดมาเลยครับเข้ามาเลยครับ
พระราชสุทธิธรรมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมรัตนาภรณ์
พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ฝ่ายธรรมยุต ผู้แทนคณะสงฆ์ แม่ชี อุบาสก อุบาสิกา ชาวเมียนมา นายสมคิด จันทามฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
ธรรมรัตนาภรณ์ ได้เป็นผู้แทนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน
ได้น้อมถวายสักการะ
ในการประกอบพิธี
และถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ
นำแผ่นทองเหลืองอนุโมทนาในมหากุศลโดยพร้อมเพรียงกัน
พระมหาราชมงคลมุนี และประกอบพิธีเททองหล่อพระประจำพุทธอุทยาน สัตตมหาสถานองค์ที่ 3 จากนั้นได้ประกอบพิธีตอกเสาไม้มงคล 999 ต้น เป็นฐานรากรองรับพุทธอุทยาน สัตตมหาสถาน พุทธอุทยานอุโบสถวัดสายสุวพรรณ โดยมีพระธรรมรัตนาภรณ์ตอกเสามงคลต้นแรกเป็นปฐมฤกษ์ และนายสมคิดจันทามฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมตอกเสาไม้มงคล และท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญก็ได้ร่วมตอกเสาไม้มงคลจำนวน 999 ต้น ซึ่งในวันนี้มีศรัทธาสาธุชนเข้าร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้กว่า 1,000 ท่าน ในการนี้พระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานดำเนินงานก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพรรณกล่าวว่า การก่อสร้างพุทธอุทยานสัตตมหาสถานบริเวณพื้นที่ด้านหน้าอุโบสถวัดสายสุวพรรณนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ให้เป็นสถานที่เพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรม รวมถึงเป็นบุญญสถานเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ และประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์และประชาชน สัตตมหาสถานคือสถานที่สำคัญ 7 แห่งที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุข หลังจากได้ตรัสรู้ธรรมวิเศษแล้ว เป็นเวลาแห่งละ 1 สัปดาห์ สำหรับที่พุทธอุทยานสัตตมหาสถานจะประดิษฐานพระพุทธรูปรวมจำนวน 7 องค์ ซึ่งในวันนี้เป็นพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปองค์ที่ 3 ค่ะ
ครับ
มีความตั้งใจนะคะที่จะมาสร้างบุญในวันนี้นะคะ
ให้ญาติโยมโยมญาติสาธุชนได้รับทราบ
มีความปลื้มปิติยินดีมากเลยนะคะ
จะได้มาสร้างบุญสร้างบารมีกันเนาะ
ที่เราเห็น
เนี่ยวันนี้บุญสำเร็จบุญสำเร็จแล้วนะโมทนาทุกท่าน
ประชาชนแล้วก็คนที่เข้ามาร่วมบุญกับเราซึ่ง โดยส่วนตัวนะคะ หลวงพ่อเนี่ยท่านมีบุญใหญ่มีบุญของท่านดีอยู่แล้ว ซึ่งท่านมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งอย่างมากเลยในการสร้าง ซึ่งเราเองเนี่ยโอกาสที่จะน้อยมากในการที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ แต่กลับได้มาร่วมบุญกับท่าน
ร้อย
มีความศรัทธาในพุทธศาสนาอยู่แล้วและทำให้เราได้เข้ามาในร่วมพิธีนี้แล้วก็ได้การได้สร้างบุญในครั้งนี้
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดเจ้าของบุญ เจ้าของงานนะครับ ช่วยเก็บ ป้าย ที่ปักตรงเสาไม้มงคล
ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เรา
มาคืนที่
มีความสุขมาก